สวัสดีครับพบกับช่องหนูใบเตยช้างน่ารักนะครับผม อากาศร้อนๆนะครับผมมาเล่นน้ำคลายร้อนกันนะครับผมใบเตย <laughs> เอาเอิมแล้วเอิมได้แล้วนอนลงลุกแล้วอากาศร้อนๆแล้วอาบน้ำแล้ว ขัดผิวไปด้วย <laughs> หายร้อนยังเตย <laughs> โอ้ยนะครับผมดูหลังใบเตย มีแต่ดินเลยทั้งดินทั้งหญ้าเลยเตยเฮ้ยเต็มหลังไปเลย เต็มหลังเลย เตยหอนบ่ลูก หอนบ่มุดลงเร็วเอิ่ม หอนบ่เอิ่มเร็ว
เอาเย็นมาลง
เอิ่มเร็วหอนบ่
เอาลง
หอนบ่เอิ่มเร็ว <laughs> ลอยน้ำเล่นแล้วเตยอากาศร้อนๆนะครับผม ได้เล่นก็ดีใจหลายนะเตยเนาะลูกเนาะ
เก่งเลยนะ
<laughs> นอนน้ำเลยตอนนี้ <laughs> นอนนิ่งเลยนะเตย เตยนอนนิ่งเลยนะเตย
เอาแกมาลง
อากาศร้อนๆนอนนิ่งเลยนะเตย เอาไปเสนั่นไปแล้วตัวนั้น ไปแล้วตัวเตยนั่น ฮะ ไปแล้วตัวนั้นไปใส่นั่นเตยอุ้ยไปแล้วตัวนั้น ฮะไปใส่นั่นละ
ไป
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเอานี่เอาเอิ่มนอนลงก่อนแล้วเอิ่มเร็ว เอิ่มลงเอิ่มลง จับลงเร็ว เร็วหลังเปื้อนอยู่เร็ว หลังเปื้อนอยู่เร็ว หลังเปื้อนอยู่เร็วเอิ่มเร็ว
เอาแกมาลง
เอิ่มเร็ว นั่นไปใส่นั่นไปใส่นั่นเต้ยนั่น ไปใส่นั่นนั่นควานเราสองคนนะครับผม <laughs> ควานเราสองคนนะครับผม
เนี่ยนะ
<laughs> ตะขอคนละอันเลย <laughs> ตะขอคนละอันเลยเต้ยจะไปใส่อาบน้ำมาท่านแล้วเร็วถอยเร็วถอยถอย
เนี่ยไหม
เร็ว อาบน้ำให้เสร็จก่อนเร็ว <laughs> อาบน้ำให้เสร็จก่อนเร็ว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  ดินทรายเต็มหลังเลยนั่นน่ะ เติมโอ้ยดู <laughs> มุดไปด้วยกันเลยนะครับผมนุ่นตูดโด่งเลยใบเตย ตูดโด่งเลยเตย ชื่นใจแล้วใบเตยเอาหายร้อนแล้วไปกลับบ้านไป อุ้ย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 ถอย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 เฮ้ยเฮ้ยไปอย่างเดียวเลยเตย ไปอย่างเดียวเลยเตย จะไปอย่างเดียวเลยเตยออกตัวได้ไปอย่างเดียวเลย ขึ้นแล้วน้องฟิล์ม ไปกลับบ้านกันใบเตยคิดถึงบ้านอย่างเดียวนะครับผม อาบน้ำคลายร้อนได้แป๊บหนึ่ง ดูรีบมากเลยดู เดินทรายกระจายเลยนะครับผม ทรายกระจายฝุ่นกระจายเลยนะครับผม <laughs> ใบเตยต้องใช้ควานสองคนนะครับผมควานจิ๋วของเรา <laughs> มี ตะขอคนละอันด้วยนะครับผม <laughs> มีตะขอคนละอันด้วยน้องฟิล์มน้องพี เตยรีบจังเลยลูก ฮะเตย ทาแน่เตยทาแน่ละ คือฝ่าวแท้ เอ้ยรีบจังเลยเตย ตกใจอะไรลูก <laughs> ฮะเตยตกใจอะไรลูกก็ยืนนิ่งเลย โอ้ยอยากกลับบ้านอย่างเดียวเลยนี่ อะไรนี่ ฮะ ทำไมเตยลูก เป็นยังล่ะอยากกลับบ้านอย่างเดียวเลย เป็นจังไง ในเบิ่งหางเบิ่งหางบ่ลงเลยหาง ยกอย่างเดียวเลยหางนี่ ฮะเตย หางนี่ยกอย่างเดียวเลย เฮ้ย ตกใจอย่างเนาะ ไปอย่างเดียวเลยใบเตย <laughs> ดูควานสำรองเราควานน้องพี <laughs> โอ้ย ตะขอใหญ่กว่าโตนะครับผม <laughs> ตะขอใหญ่กว่าโตยางมาท่านสร้างแล้วบัดนี้ อ้าวไม่ทันใบเตยแล้วตอนนี้ เอาน้องพีขึ้นเร็วเตย ให้น้องพีขึ้นด้วยเร็ว ไปน้องพีขึ้นเร็ว เร็วเดี๋ยวเหยียบน้ำแล้วไม่ได้ใส่รองเท้ามาด้วย น้องพีไม่ได้ใส่รองเท้านะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยน จะขึ้นนะครับผม ขึ้นแล้วน้องพีขึ้นแล้ว โอ้ขึ้นไหวไหมน้องพีขึ้นไหวไหม อึบ 1 2 3 ฟึบ โอ้เปลี่ยนกันขึ้นนะครับผม <laughs> ให้พี่ฟิล์ม เป็นคนจูงใบเตยเอาเตย จะได้เบากว่าเดิม <laughs> จะได้เบากว่าเดิมนะเตยเนาะ ไปแล้วนะครับผมก็ ฝึกให้ น้องพีบ้างนะครับผมน้องฟิล์มก็ เริ่มเก่งแล้วนะครับผมเริ่มเก่งเริ่มแข็งแล้วนะครับผม พี่ฟิล์มก็ฝึกให้น้องนะครับผม คอยคุมอยู่ด้านล่างนะครับผม <laughs> เอาเตยขึ้นมาไปบัดนี้เตย เตยแวะกินยาโอ้ <laughs> อันนี้คือ ได้คุมหรือเปล่า <laughs> เตยพาไปนะครับผม <laughs> เตยพาไป <laughs> เตยพาไปแล้วน้องพี เตยพาไปแล้วน้องพีนะครับผม <laughs> ไปลูกไปกลับบ้านเลยลูก น้องพีเป็นไงบ้างไหวไหม หาไหวไหมนายไหวไหม ไหนหันมาคุยกับกล้องหน่อย กับแม่หน่อยไหวหรือเปล่า <laughs> โอ้ไหวครับผม ใจมันรัก ใจมันรักก็ได้ ขี่ถึงบ้านเด้อดิ ฮะ ใบเตย เตยพาน้องพีไปถึงบ้านนะเตย <laughs> เราไม่ต้องบอกว่าน้องพีพาใบเตยไปถึงบ้านนะครับผมบอกใบเตยว่าใบเตยพาน้องพีไปถึงบ้าน <laughs> พาไปฮอดบ้านเด้อ ไปลงไปเตยไป อันนี้ขึ้นเนินขึ้นเนินนะครับผมขึ้นเนิน จะผ่านหรือเปล่าเนาะใบเตยจะถูต้นไม้หรือเปล่าเนาะ จะผ่านหรือเปล่าเนาะ จะเบรกถูต้นไม้หรือเปล่าเนาะเตย โอ้ยไม่เบรกไม่เบรกนะครับผม น้องฟิล์มจูงไปนะครับผมไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปถึงบ้านเด้อ <laughs> น้องเป็นคนขี่พี่เป็นคนจูงนะครับผม เหมือนสมัย น้องควานเด็กๆนะครับผม ตอน เลี้ยง ลูกพลายนะครับผมลูกพลายซิโก้นะครับผม พี่ชายก็เป็นคนจูงนะครับผม น้องควานก็เป็นคนขี่นะครับผมก็ ลักษณะเดียวกันแบบนี้เลยนะครับผม <laughs> พี่สอนให้น้องนะครับผม เหมือนกันเลยนะครับผม <laughs> ก็ตอนนั้นน้องควานยังเรียนอยู่เนาะนะครับผม ยังเรียนอยู่ประมาณ ชั้นม.1 นะครับผมม.1 พี่ชายก็เป็นคนเลี้ยงนะครับผม เป็นคนเลี้ยงลูกพายซิโก้นะครับผม เวลาปิดเทอมมันก็ไปแล้วน้องควานนะครับผม <laughs> ไปเดินเล่ไปเดินขายอ้อยนะครับผมกับพี่ชาย พี่ชายก็ให้ขี่นะครับผม ให้น้องควานขี่ <laughs> พี่ชายก็เป็นคนจูงนะครับผม แบบเดียวกันเลยนะครับผม แบบเดียวกันกับ น้องฟิล์มน้องพีเลยนะครับผม <laughs> ไปเตยไป ควานตั้ง3คนนั่นน่ะนะเห็นไหมควานดำ <laughs> ควานดำเดินนำหน้าเลยควานดำ <laughs> เจ้าดำมาด้วยนะครับผมไปไหนไปด้วย เพื่อนคู่ซีต่างสายพันธุ์ <laughs> ต่างวัยต่างสายพันธุ์นะครับผมดูเจ้าดำ <laughs> เจ้าดำก็เอามาเลี้ยงตั้งแต่ น้องฟิล์ม เพิ่งเกิดนะครับผมตั้งแต่น้องฟิล์มเพิ่งเกิดเลยน้องฟิล์มก็13ขวบแล้วนะครับผม เจ้าดำนะครับผมเอามาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนะครับผม เตยโอ้ยเตยเดินนิ่งจังเลยโอ้ยเก่งจังเลยใบเตย <laughs> โอ้โอ้น้องพีเก่งจังเลยโอ้ไหวหรือเปล่ายกมือหน่อย ยกมือบอกมือ bye bye หน่อยโอ้ไหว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  โอ้ยสุดยอดมากเลยนะครับผม น้องควานก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ครอบครัวน้องใบเตยช้างน่ารักด้วยนะครับผมสวัสดีครับ